มันเป็นพวก
สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง ป้องปายสุกูสุคนครับผม มื้อนี้ออกหมายครับผม กับพระเอกเฮาคือเก่าแหละครับผมพันยศ
สวัสดีครับ
พามาเฮ็ดหยังมื้อนี้พัน
ไปตุ่มปลาไหลครับมื้อนี้
ตุ่มปลาไหลมาจากหลังมื้อนี้
จากหลังเนาะบัดนี้เนาะ
10 เป็น 10
10 กว่า
<laughs> เบิ่งเหยื่อเฮาพี่น้อง เปิดฤดูกาลแล้วพี่น้อง ล่าปลาไหล ไข่ไก่กับหอยเชอรี่คือเก่าครับผม
ได้การเลย
เหยื่อที่ดีที่สุดในโลกเฮา
ไม่ค่อยเลย
เอาสมเหยื่อพี่น้องเบิ่งนะ ทุบใส่เลยบ่ แต่ว่าบ่ได้หมักแล้วพี่น้อง หอยเนี่ยมาสดๆเลยครับผม
นี่คือเลยบ่
ทีนี้ก็เบิ่งตุ่มเฮาพี่น้องผม งามีสองแบบพี่น้อง แล้วก็จะมีรุ่นเก่านี่ ของเก่านี่ เป็นงานิ้วเคิ่งพี่น้อง ตัวนี้บ่ได้เฮ็ดแล้วครับผม มันน้อย เอฟซีว่าน้อย ก็เลยสิมีแต่งา 2 นิ้ว งาลิ้น งาดอกบัวครับผม สภาพไม้เป็นหนองพี่น้อง หนองกลางนา กลางนาปัง พี่น้องลุยครับผม ดักกันเลยพี่น้อง ค่ำแล้ว เดี๋ยวสิดักบ่แล้วครับผม
บ่ได้บ้างเลยสิ
ดังเลือกแหกมันเนาะพี่น้องผม ใส่เหยื่อแล้วบ่
พอดีเลยน้ำนะครับ
เอาหญ้าปกไว้ก็ได้หรอก บ่ต้องเสียบหลัก เรียบร้อยหลังแรก
เรียบร้อยสักที
เอาอีกแล้ว
ยอดเลย เอาว่าจะลงน้ำ เตรียมเลย
เตรียมเลยปิงมาอีกแล้ว โอ้ย เมื่อกี้ดักอยู่หุ่นพี่น้อง หลังแรกปิงก็มาแล้วครับผม เบื้องหลังสองครับผม
หลังสองว่าสิมีเพียงบ่
หลังสองว่าสิมีปิงบ่สันพานว่า
มันตามจริงเลย มันไม่ข้างมา
ตั้งไม่วะ
ตั้งไป
พวกเราเป็นแปด
โดนไม่ได้เลย มันนั่งแล้ว
เห็นหน้ามันโดนปิงมาดิ
มานี่ หนังมัน
รักกับพี่น้องเบื้องสองหลังนี่เนาะครับเนาะ สิดักน้องนี่ แล้วก็พูนครับ มีท้องผลครับไหม มื้อเช้าจังมาลุ้นน้องกันพี่น้อง คุ้มค่าปิ่งกัดอีกบ่บุญ <laughs> ฤดูกาลลาบ ฤดูกาลดักปลาไหล ดักตุ่มปลาไหล เริ่มแล้วพี่น้องผม
เกี่ยวมือ
เอากันมื้อเช้าครับผม
อยู่ในนี่ กับซุ่มอยู่ในห้วยกับบอนดี
สวัสดียามเช้าครับผม
ไปถ่ายเอาอย่างนั้น
สวัสดีพี่น้องผม ยามตุ่มปลาไหลน้ำกันครับผม
สวัสดีครับ นี่คือบ่ติดเลย
หลังแรกแหกมันเฮาเพียงใด
นี่นะ นะครับ โอ้ยยังกี่เต่า
<laughs>
ดักได้กี่เต่าอ่ะ
ตกลงมาดักยังไงดักปลาไหลแมงกิโต
โอ้มันกี่เต่าเต็มเลย
มีแมงกิโตหลายตัวนี่เนาะ บ่ได้เฮ็ดรอบมาดักบ่ฮู้ <laughs> อุ้ย
ดัก
แรงแรกก็เป็นจังซี่
แมงกี่เต่า โอ้เขาทุกลังทุกลังอยู่ในขัวประเด็นเลย
<laughs> หลังโตไปครับผม หลังที่สองพี่น้องผม หลังแรกได้แต่แมงกิโต
หลังสองเนี่ย
นี่ มิดกีลี
โอ้ยหนึ่งแต้ม
ฮะนี่อยู่ปะ
หนึ่ง
โอ้ มาแล้วพี่น้องมาแล้ว โอ้ใส่สวย เตรียมแรกเข้ามาแล้วครับผม สั้นได้ไหม มาถือแต่แมงกิโตยังได้มาดักปลาไหลด้วยนี่ ไปหลังต่อไปเรื่อยๆครับผม ขออนุญาตหยุดไปเป็นช่วงๆนะพี่น้อง ไปรถ
ตุ่มใหญ่ยางอยู่
โอ้ยเป้า
เขาว่าได้บ่
หลังนี้มันเขาบ่ได้บ่ โอ้ยงาลิดเนาะ พี่น้องพลาด ไม้นี่ดักไว้ซี่หลังพี่น้อง อีกหลังหนึ่งอยู่มุมพุ่นครับผม แล้วเราก็จะไปไม้พูนอีก
เนี่ยหลัง ว่าแต่หนังมันใส่กว่าเลย
หลังที่ปิงน้ำบ่
หลังจริงมัน ไอ้3 4
จัง
หลังมาเลยไม่กี่โตก็เตรียม
จังพี่น้องจัง ทั้งแมงกีโต ทั้งปลาไหล โอ้
อะไรตัวงามเนี่ย
ย มันมาถอนอยู่หลังนี่ต้นเนี่ย
มีขีดแน่สิ
มาครับ
นี่ตัวใหญ่นะ
โอ้ใส่สวยใส่สวยบักใหญ่เลย
3 ตัว 3 กับ 2
สองตัว
เอาว่าเป็น3
สองตัวใหญ่สองตัวใหญ่
โอ้เงาเนาะ
โอ้สุดยอดสุดยอดครับผม
นี่ยังกี่เต่ากับพ่อครัวแล้ว
เดี๋ยวจะไปไม้พุ่นอีกกันอีกพี่น้อง สี่หลังแล้วก็ไม้ พุ่นอีกสี่หลังทั้งหมด12หลังครับเมื่อนี้ เงาๆไปน้ำกันเลยพี่น้อง
อยู่ข้างนอก
ก็มาหอดไม้ที่สองของเราพี่น้อง ไม้นี่ก็สี่หลังกันครับผม
น่าสิมันอยู่ข้างนอกแล้ว
มิดกีรีบัดนี้
อุ้ยเปล่า
งานดินมาทำงานได้เหมือน ไม้นี่ก็เป็นตะมี่คือกันเด้ปะไร
ผมทาง
บ่ถือว่า
เขาไปจ้ะ
หลังที่สองครับพี่น้อง หมายที่สองหลังที่สองครับผม
นี่อีกแล้ว
นี่ดีแล้ว โอ
นี่โตสามตัว้
เฝ้าอีกแล้วพี่น้อง โอ้ยบ่เฝ้าดอกได้แมงกีโต้หลายตัวอยู่
สี่ตัว
<laughs> ไปครับผมต่อไป หมายที่สามแล้วพี่น้อง เฝ้ามาสองหลังแล้วครับไม้นี่
นี่เสร็จละ นี่ก็เอาไปหลังที่สามเลย
เฝ้าอีกแล้ว โอ้ไม้นี่บ่มีปลาไหลบ่ เดี๋ยวมาใส่เบ็ดกินหมดแล้วบ่ เก็บบรรยากาศฝากพี่น้องคือเก่าล่ะครับบรรยากาศยามเช้าบ้านเฮา หลังต่อไปครับผม
อ่านจริงปะ
หลังสุดท้ายของไม้นี่พี่น้องผม
เอามันยังอันนั้นก็เปิด หน้ามันน่ะไหม หน้ามันเป็นอะไรคือ มันห้อย แสดงว่ามีปลาไหลด้วย นานเห็นไหม
จังอีกแล้วพี่น้องผม
เดี๋ยวว่ามีปลาไหล
สองแต้มสวยๆอีกแล้วพี่น้อง
โอ้มันต่ำมันดันง่ายขึ้นไป มันดันมันนั้นขึ้นไป มองใส่เมีย
สีหลังไม้นี่ได้สองแต้ม นะ
แต้มสวยๆ พอกันเลย
โอ้ใส่สวยใส่สวย
ซ้ำกันกับหลังนั่นเนาะ แม่งกีโตก็ซ้ำกันเลย
<laughs> ไปไม้ต่อไปพี่น้องพูดมัน ไม้สุดท้ายพี่น้อง
ปากหูได้เป็นปาก
ไม้นี่ก็สี่หลังคือกัน
มีนางคือ
หิงเด้
นางคือ ใส่ปากหูไว้เลยตัวนี้
ใส่ผักหูเลย โอ้
โอ้โห กำปัด
เพื่อนนะ หูใหญ่อีกต่างหาก
อุ้ยเห็นหางแล้ว เห็นหางแล้ว
เป็นหางแล้ว
โอ้ย
ก็คือว่าหูใหญ่แท้
โอ้พอหอยโจกเบิ้งนั่นนี่อยู่มึง มีคนละตัวมั้ง
โอ้ยใส่สวยอยู่
ล่างล่างเอาคน นี่
เฮ้ย ใส่งามอยู่หรอกเว้ย เอาละ
นี่ถึงนี้
มาเบื้องหลังนี่พี่น้องน้ำน้อยๆเต้าหู้ปลาไหลหลายหลายเด้พี่น้อง พานหยุดก็เลยดักไปครับผม
นี่ ให้ไปแล้วได้เลยกัน ผมเลย
มันปลาไหลบ่
นี่
โอ้ อยู่จังซี่วะ เนาะ
โอ้
ยำตุ้มหู
นะ
โอ้ลมจน
โอ้หนังที่วัด อยู่แล้วว่าหลัง เดิน
น้ำมันน้อย มันสิออกจากหูวะ
โอ้ย เสียหลักก็มีที่ขี้ตุ่มเด้อ
<laughs>
อ้ามันติดขี้ตุ่มเบิดตัว
โอ้ยคนขี้ตมอัดหูนบ่เนาะ
ขี้ตุ่มวัดหู โอ้ยตายแล้ว
โอ้ย ฟ้าวครับ พี่น้องหลังนี่ฟ้าว
ลองมันบักลายนี่
ต้องหูไปหลายๆเนาะ
ลมครับโอ้ต้อง ว่างไว้บ่งเตียน
หลังนี้ในป่าผือนี่บ่ ลุ้นน้ำกันพี่น้องใกล้สิเบิดแล้วครับผม เดี๋ยวสองหลัง หลังนี้แหละครับอีกหลังหนึงอีกคนครับผม
หนังที่จะถึงเนี่ย
ไหน หลังแห่งความหวังบ่
โอ้ มิดเลย
หวังลมๆแรงๆอีกแล้ว เอ๊ะปลาผือเป็นยังนี่เหรอ เป้าอีกแล้วพี่น้อง ไม้นี่หัวจะได้ปลาไหลตัวเดียวสี่หลัง พี่น้องหลังสุดท้ายครับผม หลังสุดท้ายแล้วพี่น้อง มันในหลังสุดท้าย
หนึ่งตัว นี่ลูกมัน
เทียมเดียว
นี่ก็ตัวหน่อยก็มูแล้ว นี่ลูกมัน ควายมันเป็นยังไง ไปเลยบ่
ยามเสร็จเรียบร้อยพี่น้อง กลับบ้านแล้วครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันว่าจะได้จักเตี้ยม สรุปผลงานอยู่บ้านครับผม มาเบิ่งผลงานห้องพี่น้อง ตัวเดียว สอง โอ้ย จักเต็มแล้วพี่น้อง ลืมนับ 3 4 5 6 7กับตัวน้อยๆนี่บ่ครับ เอาพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับผม เหยื่อสูตรเด็ดเฮา หอยเชอรี่ ไข่ไก่ครับผม ฤดูการดักตุ้มปลาไหล เริ่มแล้วพี่น้องผม นะครับ มันเริ่มจะมีตัวใหญ่ออกจากฮูมาแล้วครับ ครับพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับผม ท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจกันคือเก่าล่ะครับ สวัสดีครับ